โดยการวิเคราะห์ของผมนะครับ โดยความเห็นของผมส่วนตัวเนี่ยผมวิเคราะห์ด้วยประสบการณ์นะครับการดูแลสุขภาพมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมจะวิเคราะห์ปัญหาผมเชื่อว่าเกิดจากน้ำที่เราดื่มเข้าไปนั่นเองบางท่านก็อาจจะบอกว่าแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับน้ำล่ะร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะครับ มีน้ำเป็นส่วนประกอบ เลือดมีน้ำเป็นส่วนประกอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์สมองมีน้ำเป็นส่วนประกอบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซลล์ผิวหนังร่างกายทั้งร่างกายมีน้ำเป็นส่วนประกอบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วร่างกายมนุษย์มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อน้ำมันเป็นองค์ประกอบหลักของร่างกายมนุษย์ เราต้องเอาน้ำมาวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้ำผมก็น้ำมาเป็นตัวตั้ง แล้วเราก็มานั่งคิดว่าไอ้สิ่งที่ เป็นชิ้นส่วนของร่างกายที่มีน้ำมากสุดก็คืออะไร ก็คือเลือดครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเลือดเป็นส่วนประกอบหลักของร่างกายมนุษย์ผมก็มานั่งวิเคราะห์แล้วก็มาหาข้อมูลอีกว่าแล้วเลือดของคนที่แข็งแรงมันเป็นยังไง ได้ข้อสรุปแล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าเลือดของคนที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ย ต้องมีค่าความเป็นกรดด่างเลือดของคนที่แข็งแรงต้องมีค่าอยู่ที่ เจ็ดจุดสามห้า ถึง เจ็ดจุดสี่ห้า ถ้าเราเทียบความเป็นกรดด่างก็คือเลือดต้องอยู่ในค่าด่างอ่อน นะครับถ้าเลือดอยู่ในค่าด่างอ่อนนั่นหมายความว่าจะเป็นคนที่สุขภาพดีภูมิคุ้มกันดี แต่ถ้าเลือดอยู่ในค่าเป็นกรดเห็นไหมครับกรดแล้วนะครับด่างสุขภาพดีเพราะภูมิคุ้มกันดีแต่ถ้าเลือดเป็นกรดจะมีปัญหาสุขภาพเพราะภูมิคุ้มกันต่ำ ถ้าภูมิคุ้มกันต่ำท่านคิดสภาพนะครับว่าคำว่าภูมิคุ้มกันต่ำนั่นหมายความว่าร่างกายเราไม่มีภูมิคุ้มกัน หนึ่งก็คือติดเชื้อ ติดเชื้อง่ายมากสรุปง่ายๆนะครับประเด็นก็คือเลือดเป็นด่างอ่อนสุขภาพแข็งแรงเลือดเป็นกรดร่างกายอ่อนแอแล้วสาเหตุหลักที่ทำให้เลือดของเราเป็นกรดเกิดจากอะไร เลือดของเราทำด้วยน้ำจริงไหมครับเลือดของเราทำด้วยน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องหันมาหาน้ำแล้วครับ เคยได้ยินน้ำ อาร์ โอ ก็คือ Reverse Osmosis ถูกไหมครับเป็นระบบการกรองสมัยใหม่ ซึ่งระบบการกรองน้ำปัจจุบันเนี่ยต้องเป็นการกรองที่มีความละเอียดสูงสุดการกรองน้ำที่มีแผ่นกรองที่ละเอียดขนาดนี้ เพราะอะไรเพราะปัจจุบันนี้เชื้อโรคนะครับหรือสารพิษสารเคมีตกค้างในสภาพแวดล้อมมันเยอะ เราจึงต้องใช้ระบบการกรองน้ำที่ละเอียดมากๆเพราะฉะนั้นการกรองน้ำละเอียดมากหรือที่เรียกว่าน้ำ อาร์ โอ เนี่ย จึงไม่ได้เป็นผลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับ เพราะการที่เรากรองเชื้อโรคและสารพิษสารเคมีออกในขณะเดียวกันแร่ธาตุมันก็ออกไปด้วย เพราะนั้นแร่ธาตุออกไปด้วยเนี่ยก็จึงทำให้น้ำเนี่ยมีปัญหา น้ำมีปัญหาอย่างไร เดี๋ยวผมจะทดสอบน้ำที่เราดื่มกันทั่วไปนะครับ ก็คือน้ำ อาร์ โอ ทั่วไป เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำที่เราซื้อดื่มกันนะครับ ขวดละเจ็ดบาทหรือสิบบาทเนี่ย ดูซิว่าเป็นอย่างไรนะ ผมเปิดใหม่ๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเทใส่แก้วนี้ เห็นไหมครับ หนึ่งแก้ว ใช่ไหมครับ นี่ก็คือใส นี่ก็คือน้ำที่เทออกมาจากขวดใหม่ๆ ใสนะ เพราะเป็นน้ำสะอาด น้ำสะอาดใสๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่ามันเป็นอย่างไร ตรงนี้ก็คือน้ำยาทดสอบเขาเรียกว่า พี เอช test พี เอช test เนี่ยนะครับ จะหยอดลงไปในน้ำ น้ำจะเปลี่ยนสี หยอดลงไปปุ๊บ สีเปลี่ยน เราสามารถที่จะเทียบสีแล้วก็เทียบค่า พี เอช ได้เลย พี เอช test นะครับ เราสามารถซื้อได้ตามร้านขายทั่วไป เดี๋ยวผมจะหยอดลงไปในน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวลงไปหยอดในน้ำแก้วนี้นะครับ นี่นะครับ จากน้ำสีใสๆ ตอนนี้น้ำเป็นสีอะไรครับ สีเหลือง สีเหลืองนะครับ ค่าอยู่ที่ถ้าเทียบกับตารางนะครับ พี เอช test เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หก สรุปน้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยนะครับ ที่เราว่าน้ำสะอาดก็คือน้ำ อาร์ โอ เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับ น้ำสะอาดเนี่ยดีที่สุดแล้ว แต่มันมีเพราะว่าเป็นกรดนั่นเอง สรุปเลือดของคนต้องเป็นด่าง แต่น้ำที่กินเข้าไปเป็นกรด เริ่มคิดออกแล้วใช่ไหมครับว่า นี่คือสาเหตุหลักของปัญหาสุขภาพ ในเมื่อเลือดของเราเนี่ยต้องเอาน้ำที่ดื่มเข้าไปเนี่ยไปผลิตเป็นเลือด ดื่มเข้าไปทุกวันวันละสองลิตรสามลิตรสองลิตรสามลิตรทุกวันทุกวันเนี่ย พอร่างกายของเราเนี่ยเอาน้ำไปผลิตเป็นเลือด แน่นอนครับ ร่างกายของเราเนี่ยมันต้องปรับสมดุล buffer สู้ไม่ไหวนะครับ ปรับสู้ไม่ไหว ปรับสมดุลสู้ไม่ไหว ก็เลยต้องยอมเป็นพวกเดียวกับน้ำนั่นเอง พอยอมเป็นพวกเดียวกับน้ำก็เป็นอะไรครับ เป็นกรดนั่นเอง พอเป็นกรดร่างกายก็อ่อนแอ ภูมิคุ้มกันก็ต่ำ ติดเชื้อก็ง่าย โรคต่างๆก็รุมเร้านะนี่ก็คือปัญหาของคนไทยทั้งประเทศนั่นเองนะครับ ในเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว บางท่านก็ อ้าว แล้วทำไมเมื่อก่อนเนี้ยปัญหาสุขภาพโรคต่างๆมันไม่ค่อยมี เพราะเมื่อก่อนเนี่ยดื่มน้ำฝน น้ำฝนหรือน้ำบ่อใต้ดินนั่นเองก็คือน้ำบาดาล น้ำฝนเนี่ยตกมาจากฟ้าแน่นอนครับ มีแร่ธาตุ น้ำบ่อบาดาลมีแร่ธาตุอยู่ใต้ดิน เมื่อเรากินน้ำที่มีแร่ธาตุก็เปรียบเสมือนน้ำเป็นด่างและมีสารอาหาร ก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง สรุปปัจจุบันจะหันกลับไปกินน้ำฝนก็ไม่ได้ เพราะน้ำฝนก็จะมีเคมีมีสารพิษมีควันพิษ น้ำบ่อบาดาลก็จะมียาอ้อยยาอะไรต่างๆที่ฉีดเข้าไป น้ำฝนกับน้ำบ่อก็หันไปกินไม่ได้ ส่วนจะกินน้ำ อาร์ โอ ก็ไม่ดี แล้วเราจะหาทางออกให้กับชีวิตอย่างไร วันนี้ไม่ต้องกลัวครับ เรามีทางออกให้ท่านแล้ว นี่ครับ ฟู้ดนีวิน ฟู้ดนีวินเป็นอาหารเสริมนวัตกรรมที่จะให้ท่านเนี่ยมากินคู่กับน้ำ อาร์ โอ ซึ่งน้ำ อาร์ โอ เป็นน้ำสะอาดนะครับ ต้องยืนยันเลยครับว่าน้ำ อาร์ โอ เป็นน้ำสะอาดที่สุด ทุกคนควรดื่มน้ำ อาร์ โอ แต่การดื่มน้ำ อาร์ โอ ต้องดื่มพร้อมกับฟู้ดนีวิน เดี๋ยวผมจะหยอดฟู้ดนีวินลงไปในน้ำที่เป็นกรดนะครับ เดี๋ยวท่านดูนะครับ ผมจะหยอดแค่หนึ่งหยดครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวดูพร้อมกัน เอาละครับ หนึ่ง สอง สาม หยดหนึ่งหยด จึ๋ง นี่ครับ จากสีเหลืองกลายเป็นอะไรครับ สีม่วง นั่นหมายความว่า พี เอช จากหกกลายเป็นอยู่ที่ประมาณแปดครับ เอาละครับ เรียกว่าจากกรดกลายเป็นด่างนั่นเอง วันนี้ใครที่มีปัญหาสุขภาพ วันนี้ถ้าท่านเอาฟู้ดนีวินหยอดลงไปในน้ำ อาร์ โอ แล้วดื่มทุกวัน ร่างกายท่านจะได้รับน้ำที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ตามที่ร่างกายต้องการ และมีค่าอยู่ที่ความเป็นด่าง ร่างกายท่านก็จะแข็งแรง